ครับเจ้าภาพโรงทานกำลังเริ่มมาครับตัวนี้ก็เจ้าภาพโรงทานขนมปัง ตัวนี้ก็มีรถแห่มานำ
แม่มาพอมอโมอยู่ตรงนี้
เพิ่นกำลังเตรียมงานครับ
เออนี่กาทาง
กำลังเตรียมของจัดแจงสถานที่
นายบอยเนาะครับบอยบ้านเฮานี่ล่ะ เพิ่นได้มา
บ่ได้เพิ่นเพิ่นเพิ่นที่วนไปจังซี่ตัวอ้ายเพิ่นนั่นที่ว่าเป็นจังซั่น
ลงทานเนาะครับ
เพิ่นย้อนตัวนี้มาไว้นี่พวกที่พวกน้องมาเฮ็ดมากางเต็นท์
บ่ปีนี้ปีที่แล้วเพิ่นแจกไก่ ปีนี้
ที่แรกเพิ่นจะปล่อยนี่ล่ะที่แรก
เออ
เพิ่นเอาคนมันสิมาหลาย
นายบอยเฮา
เพิ่นยันบ่พอเพิ่นก็เลยให้โค้งไปนี่ออกไปหันเอา
บอยบอยบ่แม่นบอยเนาะบอย
เพิ่น ปรึกษากันแล้วล่ะ นั่นมันโค้งอ้อมไปนี่นะอ้าย ออกไปหัน
การทาง
เพิ่นสิมีอยู่ระบ่บอกเป็นจุดอยู่ดอก
ซอยสีกำลังเดินทางมาบ่
เพิ่นยันมันบ่พอกันนะ
บ่
นั่นดีรถแห่บายบายเบิ่ง
เป็นหยังบ่เป็นหยังการเรียนกันไปก่อน
เต้นรถแห่
แล้วก็จัง
ครับเจ้าภาพเพิ่นก็เริ่ม
กะมองพ่อมองโมงกันอยู่ตรงนี้นะครับเด้อหน่อยหลายก็บ่ว่ากัน
เตรียม ของ จัดแจ้งมองเพิ่นจ้องไว้ ตัวนี้ก็ลงท่านคุณพ่อยคุณพ้น คุณแม่ไล่โอ้คุณแม่สุภาวดี ก็มาเด้อนี่เด้อ
เพราะว่าช่วงนี้เนาะครับเฮาก็ ทำบุญมหาสังฆทานขึ้นเนาะครับร่วมแรงร่วมใจกัน
เหลี่ยมตาหัวบ่เนียมเด้อ
กับทางโรงครัวเนาะครับเพราะว่าโรงครัวตอนนี้เฮาก็ยังได้
บ่เนียมบ่เนียมอย่าบายหมู
ใช้ของทางศูนย์เด็กก่อนเกณฑ์เฮาเนาะครับ
โอ้ยสะท้อนแสง
ของอันลูกหลานเฮานี่แหละสถานที่ลูกหลานเฮา
โอ้สะท้อนแสงแห้ง เม็บปุ่มอย่าเนียมไหนหันไปพี่
แต่ว่าทางวัดเพิ่นก็โรงครัวจะยังบ่ทันแล้วเสร็จเนาะครับขาดการเทพื้นอยู่เนาะครับ
เออโอ้ยสะท้อนแสง ครับนี่ก็เพิ่นก็แจกมีมีครูถังมีข้าวสาร
คงจะ ได้ เงินเนาะครับส่วนนี้เนาะครับส่วนที่ชาวบ้านของเรามารวมแรงรวมใจกันออกผู้ละหาละสิบผู้ละร้อย
ครูถังก็มีข้าวสาร ขนม
นี่นะครับจะได้รวบรวมปัจจุปัจจัยเนาะครับเพื่อจะไปเทพื้นพวกเฮาปีหน้าเฮาก็อาจจะสะดวกถึงคนนี้เนาะครับ
ตัวนี้กองอำนวยการ กองอำนวยการ
เอ้จังไดก็ คงจะใส่บริการของคุณนายบอยเนาะครับเพิ่นมีเพิ่นมีโรงปูนนะครับได้ข่าวว่าเพิ่นมีโรงปูนมีหยังเรียบร้อยเนาะครับช่วงนี้
เป็นเขียน ตัวนี้ก็ บาววุฒิบุญรัตน์เพิ่นก็เขียนเซอร์
แต่ก่อนเพิ่นก็ซอยเหลือมาโดยตลอดนะครับเพราะว่าจะเป็นหินเป็นทรายเนาะครับว่าจะขอไป
มีผู้ใหญ่เพิ่นประกาศอยู่นี่
นางบอยเพิ่นก็ได้ให้มาอยู่เป็นประจำเนาะครับ
ตัวนี้ก็
ทางวัดว่าอารามเฮาเพิ่นไปอยู่ทางตำบลหนองหัวสร้างเนาะครับเพิ่นร่ำรวยเพิ่นก็บ่ลืมบ้านเกิดเนาะครับ
ลงทานกาแฟ ไปเบิ่งบัดนี้ลงครัวบัดนี้
บ่ว่าว่าแต่ได้เอ่ยปากขอเพิ่นเนาะครับเพิ่นก็ได้มาซอยโดยตลอดเนาะครับ
ตัวนี้ก็คุณบอยเพิ่นมาแจกขัน
คุณนายบอยเฮา
นี่ขันอาบน้ำ ประยุทธ์ได้หยังมาประยุทธ์ ต้มปลากับของหวานอ้าวประยุทธ์คงโคตร เพิ่นก็ได้ต้มปลากับของหวานมา ตัวนี้ครับมาเบิ่งลงครัวแม่ครัวเพิ่น พูดแม่โอ้กับข้าวกับน้ำหลายเนาะโอ้
หลายตัว อ่านสังฆทานบันหัวเราเด้อ
คุณนาย คุณนายมาคันท่ายกก็มาตัวนี้มาคุ้มมานี่ ครับ
มาคุมไรหมาบ่มียา
หลาย หลายเนาะ
อะไรเลย
แต่ว่าวัน
ถือแชร์ที่นี่
อัน ญาติโยมเพิ่นมาแต่ตั้งใกล้นี่กินอิ่มนี่เนาะ
อิ่มอิ่มอิ่ม
อิ่มเพราะว่าของหลาย
ของเยอะของเยอะ
บ่ต้องห่วงว่ามาบ้านหัวเราบ่สิบ่ได้กิน
เอาทรายมากเนาะครับรถสิบ
เออ
แม่นบ่
ล้อ
แมน
เออได้กิน บ่ให้เขาเว้าได้เนาะแม่นบ่ล่ะ
มาผู้ ผู้ใดมากับผู้นั้นล่ะได้กินผู้ใด
อิฐเนาะครับ
เออ
บ่มาบ่ได้กิน
เพราะว่าจังได้กันแนวกินหลาย
มัน บันไดเนาะมัน
เออตัวนี้ก็ผู้ซอยครับ
ตัวนี้ก็ลงครัวเนาะครับทางนางบอยเนาะครับทางเพิ่นก็ได้แจ้งอยู่เนาะครับ
ผู้ซอยหมู่สิบเอ็ด มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ
เพิ่นให้เฮาเฮารวบรวมเนาะครับปัจจัยขาดเหลือเท่าไหร่เพิ่นว่าบ่เป็นหยังเพิ่นว่าเนาะครับเพิ่นจะได้เอามาเทพื้นให้
เอาครับวันนี้มาแล้วคุณนาย ได้หยังมาเนาะครับเนาะ ของหวาน
เพิ่นก็บอกเนาะครับว่าเพิ่นแจ้งก่อนเนาะครับบ่แจ้งก่อนเพิ่นสิเอามาให้สักก่อนก็บ่เป็นหยังเนาะครับงานแล้วก็
ของหวานก็มีหยังล่ะครับ แกงไก่โอเค <laughs>
จังเอามาเทก็ได้เนาะครับก็ขอบคุณคุณนายพัฒไอ้นางบอยเนาะครับอยู่ทางบ้านเฮานี่แหละครับ
เบิ่งครับ เมียครัวเพิ่นกับ สารวนกับ จัดของจัดหยังอยู่
จัดของหวานอยู่
ทำมาหากินอยู่ทางเพิ่นได้เป็นได้แฟนเนาะครับอยู่ตำบลหนองหัวช้างเนาะครับเพิ่นก็
จัดของหวาน โอ้เป็นตาแสบเนาะ เป็นตาแสบเป็นตาแสบ
บ่หลงบ่ลืมเนาะครับบ่ลืม้บ้านเกิดเพิ่นก็ได้มาซอยเหลือ
โอ ยต้นนี้ลวกเนาะไม่นี่แสบอยู่ได้นี่โอ
มาซอยเหลื้อเนาะครับ
แนวกินหลายแนวกินหลาย
ฉะนั้นเนาะครับก็
ภาพบรรยากาศครับคือเคลื่อนยิ้มแย้มแจ่มใส
เนาะครับ เฮาเนาะครับนี่ก็
เพราะว่าบุญใหญ่แห้ง
โรงทานเฮาเนาะครับมีทั้งหมดเนาะครับ
มีแต่คนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส
ห้าสิบแปดคณะเนาะครับมื้อนี้ห้าสิบแปดโรงทาน
ได้บุญใหญ่เด้เพิ่นจะยิ้มแย้ม
ที่เป็นเจ้าภาพโรงทานเฮาเนาะครับ กขอบคุณทางท่านคุณครูเนาะครับที่อำนวยความสะดวกเนาะครับสถานที่ให้เนาะครับ
ว่าได้ละบ่าวท็อป วันไหนมวนบ่บุญบุญนี่แม่บุญนี่
โรงครัวเฮายังบ่ทันแล้วเนาะคุณครูเอ้ย
คนหลายแห้งได้บุญคักเนาะเออ
โรงครัวเฮาบ่ทันแล้วก็เลยได้ใส่
บ่าวท็อปเพิ่นก็มาซอยงานจน
ศูนย์เด็กเฮาซะก่อนก็ขอขอบคุณท่าน
เหงื่อไหลไข่ย่อยเลยบ่าวท็อปสีเกตเพิ่นนี่
คณะครูเนาะครับท่านผอท่านคณะครูเพิ่นได้หยุดนักเรียนเนาะครับเพื่อความค่อยสะดวกให้กับทางวัดเฮาเนาะครับก็ขอขอบคุณท่านเนาะครับเนาะมื้อนี้นี่ก็ทางคุณครูเพิ่นก็ได้มาร่วมเพาะร่วมโม่เนาะครับ
ได้หยังเนาะครับเนาะกินกาแฟบ่ครับ
นำกันนะครับ
กาแฟกาแฟตุ่มกาแฟเพิ่น
ก็มีคุณรัตมณีนะครับโลปถานะครับ
ตัวนี้ก็เนี่ยนี่ตัวนี้เขากล้องบ่
คุณบุญศรีนะครับ ชัยรัตน์นะครับ
อันนี้อะไร ไก่อบหรือครับคุณแม่
คุณสังเวียนท่อ้งเพชรนะครับพร้อมครอบครัวนะครับ
โอ คุณแม่ คุณแม่ ทำบุญด้วยไก่อบบุญสังฆทานวันนี้ไก่อบ
แม่บุญชนิดยอดผ้ายูนะครับ กับลูกพร้อมกับลูกหลานทางขุนหารเนาะครับ
เยอะเลยครับมาตัวนี้กระตุ่มไก่อบเด้อ
มาเห็นลงท่านเนาะครับ
นี่ละคุณแม่มัน ใครสนใจกันรอคิวได้เลยกับเปียงเนี่ยมีข้าวผัดน้ำเนี่ยเนาะหรือว่าเขา
เออเขาแจกด้วยนั่นเขาหาคนเขาคนแจกคนหยังคนหยังคนเดียวเอาขึ้นถวายหลวงพ่อ
อ่าโอเคโอเค
ถวายหลวงพ่อ
อ๋อขึ้นถวายหลวงพ่อหลวงพ่อโอเคครับได้บุญสุนทานนำกัน
คุณเบญจมาศเนาะครับซองแสงเนาะครับ
บุญใหญ่ อ้าวสาธุบุญนำกันครับ
คุณวราพ